Bradley นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับหนังสือพิมพ์ Bradley แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะครับพวกเราทั้งหลายคงเคยได้ยินชื่อของ เทียนวันชื่อของ โอเคปัญญาชนสมัยแรกๆเป็นมาที่เริ่มจะไม่เพียงแต่ทำหนังสือพิมพ์นะครับหรือตีพิมพ์ ที่จะบ่งบอกความรู้สึกนึกคิดของตนเองมาแต่ยังรวมไปถึงการบันทึกงานลักษณะที่เป็นพวกเมมโมนะครับบันทึกความทรงจำนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยความทรงจำของผู้คนมันก็ หายไปพร้อมกับความตายของคนแต่ละคนแต่ว่าพอมาถึงโลกสมัยใหม่ใช่ไหมครับ เรื่องของอัตลักษณ์ของตัวตนใช่ไหมครับที่มีความสำคัญมากขึ้นมาเนี่ย เราจะเริ่มเห็นคนซึ่งเริ่มบันทึกความ ประสบการณ์ตนเองออกมานะครับ แล้วก็กลายเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์นะฮะนั่นก็จะเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์อีกประเภทหนึ่งสำหรับการการศึกษานะครับ เรื่องของ จดหมายส่วนตัวโฆษณาเพลงกวีนิยายนะฮะพวกนี้ทั้งหมดเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์นะครับสำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยใหม่ อีกประเภทหนึ่งคือหลักฐานต่างชาตินะครับ เอกสารทางการทูตสมัยใหม่นะครับหน่วยงานหรือองค์กรทางศาสนานะครับบันทึกส่วนตัวนะครับ แน่นอนนะครับแหล่งของการเก็บเอกสารเนี่ยสำหรับรัฐถ้าเป็นตัวเขียนก็จะอยู่ที่หอสมุดแห่งชาตินะครับถ้าเป็น กระดาษสมุดฝรั่งก็จะอยู่ที่ หอจดหมายเหตุนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ก็ดีนะครับผมคิดว่ารัฐเองก็มีความพยายามในการที่จะ กระจาย เรื่องของหลักฐานประวัติศาสตร์ที่เป็นเอกสารทางราชการนะครับแล้วก็รวมทั้งเริ่มส่งหลักฐานประวัติศาสตร์บางอย่างกลับเข้าไปสู่ท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นมีหอจดหมายเหตุที่เชียงใหม่หอจดหมายเหตุที่สงขลา นะซึ่งก็จะมีการนำเอาหลักฐานหรือเอกสารทางราชการที่เกี่ยวข้องกับ ภูมิภาคนั้นนะครับไปเก็บไว้ที่นั่นเพื่อให้คนที่นั่นสามารถจะเข้าถึงมันได้นะครับนี่ก็เป็นนี่ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ หนังสือหรือสิ่งพิมพ์ก็จะอยู่ที่หอสมุดแห่งชาตินะครับห้องสมุดของหน่วยงานนะครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจคือห้องสมุดเอกชนห้องสมุดส่วนตัวเนี่ยหรือที่เป็น private collection เริ่มจะเข้ามามีบทบาทสำคัญสำหรับการศึกษาทางประวัติศาสตร์นะฮะในลักษณะแบบ living room ซึ่งอาจจะไม่ได้เก็บ เอกสารทางประวัติศาสตร์แต่ว่าคล้ายๆกันในลักษณะซึ่งเป็นบริการสาธารณะนะครับ ก็จะ ไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับมากไปกว่านี้นะครับ ห้องสมุด ที่เราอยากจะพูด ว่า ยิ่งเข้ามาสู่สมัยใหม่เนี่ยความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่กับต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของการค้าเนี่ย จะทำให้นะครับหลักฐานต่าง ประเทศเนี่ย จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นต่อการเข้าใจหรือการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยด้วยนะครับ อย่างที่ทั้งหลายจะ พอรู้ใช่ไหมครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของการทูตหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย หน้าที่สำคัญของมันส่วนหนึ่งคือ intelligence ใช่ไหมคือเรื่องของ เรื่องของการ เรื่องของ จะเรียกว่าอะไรข่าวกรองใช่ไหมเรื่องของการเก็บ ประมวลข้อมูลที่สำคัญเพื่อให้ผู้บัญชา ใช้ประกอบในการพิจารณาวางนโยบายหรือการตัดสินใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งของการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในการที่จะเข้าใจประวัติศาสตร์ไทย มันจะไปปรากฏอยู่ในหลักฐานทางการทูต นะครับ อของต่างชาตินะครับ ประเพณีของพวกนักการทูตเวลาไปประจำอยู่ตามที่ต่างอันนึงก็คือการไปงานปาร์ตี้ ใช่ไหมครับไปงานค็อกเทล นะครับ ที่จะเวียนกันไปนะครับแล้วก็ ในปาร์ตี้นี้ก็จะเป็นการ จะเรียกว่าอะไรเป็นการเมาส์แตกเป็นการ ใช้เป็นฟอรัมสำหรับการ ทดลอง โยนนะครับข้อมูลบางอย่างลงไปใช่ไหมเพื่อ ตรวจสอบปฏิกิริยาปาร์ตี้พวกนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้ซึ่งจะมีทั้งพวกนักการทูต ของประเทศต่างๆด้วยแล้วก็รวมทั้งพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พวก ชนชั้นสูงของประเทศเจ้าของประเทศเนี่ยมันเวลาพวกนี้มาเจอก็จะแลกเปลี่ยนข่าวสารหรือบางทีก็จะแอบนินทาหรือเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนักการทูตทุกคนเวลากลับจากปาร์ตี้ สิ่งที่ก็ต้องทำทันทีคือการนั่งบันทึก ลงไปว่า วันนี้ที่ไปงานปาร์ตี้พูดอะไรกันบ้างไปพบกับใครนะ ใครมากับใคร แล้วมันผิดปกติยังไงวันนี้ทำไมคนนั้นไม่มาแล้วมีการแลกเปลี่ยนมีการแชร์ข่าวสารอะไรไปยังไง มัน เรื่องนี้ส่วนใหญ่นะครับจำนวนไม่น้อยเลยจะเป็นเรื่องซึ่งเราไม่พบในหลักฐานของของไทยนะตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าไปนั่งอ่านหลักฐานของ ทางการทูตของอังกฤษ นะ ช่วงสมัยการที่ห้านะครับ ก็จะพบว่ามีรายงานอยู่อันหนึ่งนะครับของ ทูตอังกฤษ ส่งกลับไปที่ลอนดอน เล่าให้ฟังว่า ได้ไปงานปาร์ตี้แล้วก็ได้ยินมีการพูดคุยกัน ว่ารัฐบาลไทย โดยกรมดำรงใช่ไหม กำลัง ดำเนินการเพื่อที่จะจัดการให้ ในหลวงรัชกาลที่หกซึ่งตอนนั้นเป็นมกุฎราชกุมารใช่ไหม ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงของญี่ปุ่นใช่ไหมและด้วยเหตุนั้นเนี่ย การเสด็จกลับของรัชกาลที่หก จากอังกฤษหลังจากเรียนจบแล้ว ซึ่งโดยปกติทั่วไปก็ต้องกลับมาทางคลองสุเอซ ใช่ไหมเข้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้าคลองสุเอซแล้วก็มาทางลังกามาเข้ามาลงที่ปีนังขึ้นรถไฟใช่ไหมเพราะตอนนั้นรถไฟยังไปไม่ถึง ก็ไปสิงคโปร์แล้วก็อ้อมกลับเข้ามาที่คลองเตย ใช่ไหมแต่ตอนรัชกาลที่หกเนี่ย ถูกกำหนดให้กลับผ่านทางอเมริกา เพื่อที่จะมาญี่ปุ่น แล้วก็กลับจากกลับมาเมืองไทยทางญี่ปุ่นนะแล้วทูตอังกฤษก็รายงานไปว่าเนี่ย แผนการอันนี้เกิดขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะนำไปสู่การสร้าง สัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นระหว่างราชวงศ์ไทยและราชวงศ์ญี่ปุ่นโดยเป้าหมายสำคัญคือการให้ รัชกาลที่หก แต่งงานกับเจ้าหญิงของญี่ปุ่นองค์โอเคทั้งหมดนี้มันเป็นข่าวลือเป็นข่าวเมาส์แตกกันในวงการทูตจริงหรือเปล่า เราไม่รู้นะแต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องแบบนี้ไม่มีอยู่ในหลักฐาน ของไทยใช่ไหมมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ใน cocktail circuit ของวงการทูตนะ คือคือถ้ามาคิดในแง่ของความเป็นเหตุผลมันก็เป็นไปได้ นะประเพณีของการที่จะเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่าง กษัตริย์หรือระหว่างด้วยกันนี้นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะเพียงแต่ว่าก่อนหน้าสมัยการที่ห้าเราก็มีแต่กับเจ้าเขมรกับเจ้าลาวกับเจ้ามอญเจ้า กะเหรี่ยงไม่มีเจ้ากับเจ้ามลายูอะไรแบบนี้หรือพวกเจ้าท้องถิ่นอย่างอย่าง เชียงใหม่ล้านนาอะไรแบบนี้ใช่ไหมนี่เป็นของปกติธรรมดา ในกรณีของโลกตะวันตกนี่ก็เป็นสิ่งปกติธรรมดาใช่ไหม การแต่งงานระหว่างราชวงศ์อังกฤษกับ เยอรมันหรือเดนมาร์กหรือรัสเซียหรือกับ กรีซกับอะไรเงี้ยนี่เป็นของปกติธรรมดามันมีเหตุผลทางวัฒนธรรมบางอย่างนะที่อธิบาย นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยยิ่งประวัติศาสตร์สมัยใหม่นะครับ การพึ่งพิงหลักฐานต่างชาติ ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ หลักฐานที่นักประวัติศาสตร์ไทยจะใช้กันมากๆที่เป็นหลักฐานต่างชาติก็จะปรากฏอยู่ที่ Public Record Office ที่ที่คิวนะครับที่อังกฤษ ที่ลอนดอนนะฮะซึ่งในนั้นก็จะมีตั้งแต่เอกสารของ Colonial Office คือของกระทรวงอาณานิคม แน่นอน เราไม่ได้เป็นอาณานิคมของอังกฤษ แต่หลายต่อหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยตั้งแต่สมัยกาลที่สามต้นมา โทษตั้งแต่สมัยกาลที่ห้าต้นมานะ เกี่ยวข้องกับ รัฐอาณานิคมของอังกฤษพวกมาลายูพวกพม่านะเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทยส่วนก็จะถูกรายงานจากพวกอาณานิคมเข้าสู่กระทรวงตัวเองคือ Colonial Office นะ หรือ India Office ใช่ไหมคือกระทรวงอินเดียนะนั่นก็เป็นแหล่งที่เกี่ยวข้องกับ ที่จะมีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยปรากฏอยู่ นะ แล้วแน่นอน Foreign Office คือกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษซึ่งรับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเมืองไทยใน ของอังกฤษโดยตรงนะหรืออย่างที่เกโดเซ่นะครับนี่คือกระทรวงต่างประเทศของฝรั่งเศสที่ปารีสนะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เกโดเซ่นั้นในทาง <coughs> วงวิชาการ ประวัติศาสตร์เวลาเราเอ่ยถึงเกโดเซ่ไม่ได้หมายถึงพิพิธภัณฑ์ ใช่ไหมที่ปารีสแต่เราหมายถึงกระทรวงต่างประเทศของของฝรั่งเศสนะซึ่งเผอิญตั้งอยู่ใน ในย่านเดียวกันนะหรืออย่าง Library of Congress ที่ ดี ซี นะ หรืออย่างจาค่าจาค่านี่คือ คือหอจดหมายเหตุของญี่ปุ่นนะครับที่ digitize หลักฐานประวัติศาสตร์ทั้งหมดแล้วก็ที่ให้เราสามารถจะเข้าถึงได้ทางอินเทอร์เน็ตนะถ้าใครรู้ภาษาญี่ปุ่น ลองดูนะครับลองเข้าไปดู ดับเบิลยู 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 ดอท จาค่า ดอท โอ อาร์ ดอท เจ พี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือใส่จาค่าเข้าไปใน Google ก็จะขึ้นมานะแล้วก็จะเข้าไปในนั้นเขาจะแบ่งไปเลยเป็นห้องห้อง ห้องของ จีนห้องของ จอร์แดนห้องของซีเรีย ห้องของอินเดียห้องสยาม แล้วในห้องสยามก็จะแบ่งเป็นหัวข้อ นะแบ่งเป็นช่วงปีแบ่งเป็นกระทรวงกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศอะไรแบบนี้นะแล้วไล่เข้าไปก็จะมีหัวข้อของ ของเอกสารนะฮะ หรืออย่างเอกสารของบริษัทการค้านะนี่เป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ที่ยังมีคนใช้ประโยชน์จากมัน ในกรณีของไทยเนี่ยไม่มากเท่าที่ควรถึงที่เรารู้กันว่าแต่ศตวรรษที่สิบเก้าตั้งแต่สมัยกาลที่สี่ที่ห้าขึ้นมาเนี่ย บริษัทธุรกิจของต่างชาติ นะเข้ามามีบทบาทเข้ามาดำเนินการทำธุรกิจอยู่ในในเมืองไทย มากนะฮะแต่ ในลักษณะของบริษัทธุรกิจต่างชาติซึ่งก็คล้ายๆกับบริษัท ของไทยทุกวันนี้ที่ต้องทำคือการเก็บรวบรวมรักษาเอกสารของบริษัทเอาไว้ เพราะนี่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีส่วนเกี่ยวข้องกับ กฎหมายของการทำการค้านะ แต่เรายังใช้ประโยชน์จากหลักฐานพวกนี้ค่อนข้างน้อยนะ East Asiatic ซึ่งเข้ามาทำธุรกิจตั้งแต่สมัยกาลที่สี่ ที่สี่ถึงที่ห้า ยังแทบไม่มีใครเข้าไปใช้ประโยชน์ใช่ไหมบอมเบย์เบอร์มาใช่ไหมซึ่งทำป่าไม้อยู่ทางภาคเหนือนะ เราไล่กันไปได้เยอะแยะเลยบีกริมนะริดแฮมพวกนี้นะครับ หรือองค์กรทางศาสนาอย่างเช่น เอ็ม อี พี ก็คือ Mission Étrangère ที่ปารีสนะหรืออย่างของพวกเนี่ยของสภาคริสตจักรนะถ้าใครอยู่เชียงใหม่ นะผมก็จะไปที่หอสมุดมหาลัยพายัพจะมีหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการ กิจกรรมของพวกมิชชันนารีโปรเตสแตนต์ทางภาคเหนือ ของภาคกลางสภาคริสตจักรของเพรสบิเทเรียน หรือ ของโรมันคาทอลิกที่โบสถ์สำคัญแต่ว่านั่นก็เป็นแหล่งหลักฐานประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่ผ่านมาเราก็จะมีมีนิสิตที่ทำปริญญาโท ทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็อาศัยประโยชน์จาก archive ของโรมันคาทอลิกที่ ในเมืองไทยนะครับที่โบสถ์อัสสัมชัญซึ่งเขาเก็บรักษาไว้นะฮะ ก็ก็เริ่มมีปรากฏมานะครับมัน เอกสารส่วนบุคคลก็จะมีมากขึ้นซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเข้าถึงลำบากแต่ว่าหลังๆนี้อันที่จริงหอสมุดหอจดหมายเหตุแห่งชาติก็มีนโยบายสำคัญนะครับในการที่ก็จะรับฝาก เอกสารส่วนบุคคลนะครับคือถ้าถ้าใครแล้วแต่มีเอกสาร นะครับส่วนบุคคลก็สามารถที่จะเอาเอกสารตัวเองไป deposit ที่นั่นแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขว่าหลังจากตายไปแล้วสิบปีถึงจะเปิดให้ คนทั่วไป อ่านมันได้เพราะฉะนั้นถ้าใครแต่ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วมั้ง เอ่อถ้าเป็นคนรุ่นผมก็อาจจะมีพวกจดหมายรักใช่ไหมจดหมายขอตังค์พ่อแม่หลอกพ่อแม่อะไรเงี้ยพวกนี้ก็เป็นหลักฐานของ ทางประวัติศาสตร์ได้นะทุกวันนี้มันเล่นเป็น เอส เอ็ม เอส เล่นเป็นโทรมือถือซึ่งมันก็หายไปพร้อมกับเวลาเปลี่ยนโทรศัพท์มันไอ้หลักฐานตรงนี้ก็จะหายไปซึ่งน่าเสียดายครับผมว่าน่าเสียดายนะ ทีนี้สุดท้ายจริงๆแล้วผมใช้เวลามากเดียวปัญหานะครับผมคิดว่าหลักฐานประวัติศาสตร์ไทย อันที่จริงเหมือนกับทุกสังคม คือเรื่องของภาษานะครับภาษาในนี้ปัญหามันหลายอย่าง ทั้งในแง่ของยุคสมัยของประของยุคสมัยของวัฒนธรรมเนี่ยภาษาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในที่นี้ถ้า สักกี่คนที่กลับไปนั่งอ่าน องค์การแช่งน้ำ ใช่ไหม ที่จิตร บุริศักดิ์กำลังเขียนถึงแล้วเข้าใจใช่ไหม หรืออ่านพวกลิพลอนะครับแล้วเข้าใจมันนะได้ทั้งหมดนะ หรือพระอภัยมณีหรือ ขุนช้างขุนแผนนะครับเพราะ ปัญหาทางภาษานี่เป็นปัญหาหนึ่งนะครับแต่แต่ก็ก็ไม่ยากนะ ปัญหาทางภาษาอีกแบบนึงคือยิ่งในกรณีของไทยเราจะพบความหลากหลายของภาษาที่ใช้ในหลักฐานประวัติศาสตร์ซึ่ง ตั้งแต่นะภาษาศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาตัวอักษรนะแล้วรวมไปถึงภาษาของ ของกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อนบ้านเรา แล้วก็ค่อยๆขยายไปสู่ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษา ในโลกตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นปัญหาของหลักฐานประวัติศาสตร์นะครับในแผ่นดินไทย อันหนึ่งก็คือในการใช้หลักฐานต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าที่มันสำคัญมากๆคือ นักประวัติศาสตร์จะต้องมีต้อง imaginative พอนะครับในการที่จะ กำหนดกรอบเงื่อนไข เพื่อที่เราสามารถที่จะ identify ตัวหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ พูดงี้หมายความว่างี้ที่ที่จะอธิบายได้อย่างสั้นๆเข้าใจง่ายสุดคือ ถ้านักประวัติศาสตร์ไม่เข้าใจตัวระบบราชการเนี่ย นะตัวระบบราชการของไทยเนี่ย ก็จะทำให้พลาดหลักฐานประวัติศาสตร์หลายต่อหลายแบบนะ หรือว่าแหล่งของหลักฐานประวัติศาสตร์ที่มันมีอยู่นะครับ ถ้าเรารู้กลไกการทำงานของตัวระบบราชการ ว่าเรื่องแต่ละเรื่อง มันจะต้องผ่าน หรือเกี่ยวข้องกับกระทรวงทบวงกรมไหนปัญหามันมีอย่างนี้ครับว่าแม้ว่าจะมีกฎหมายที่บังคับให้หน่วยราชการทุกแห่งส่งเอกสารทางราชการที่มีอายุเกินกว่า ยี่สิบห้า ปีให้กับหอจดหอจดหมายเหตุแห่งชาติ เก็บดูแลรักษาแล้วก็ให้บริการนะนี่คือส่วนของกฎหมายข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะ แต่กระทรวงทบวงกรมจำนวนมากก็จะ ทั้งขี้เกียจสองทั้งรู้ว่าเอกสารตัวเองกบความลับหรือความไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่ถ้าขืนส่งให้หอจดหมายแห่งชาติแล้วแล้วมีคนไปเปิดอ่านเจอแล้วพบไอ้ความไม่ชอบมาพากลนั้น ตัวคนที่เกี่ยวข้องก็จะชิบหายนะเพราะฉะนั้น กฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนกับกฎหมายไทยจำนวนมากที่ มีแล้วมันไม่เคยถูกบังคับใช้ นะแต่ทีนี้ถ้านักประวัติศาสตร์ นะที่เผชิญปัญหาแบบนี้เนี่ยถ้าตัวเองรู้นะครับว่าโอเค เรากำลัง ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคม แต่เราไปพบว่าสมมตินะฮะในหอจดหมายแห่งชาติไม่มีแฟ้มเอกสารของกระทรวงคมนาคมเลยเพราะกระทรวงคมนาคมไม่เคยส่ง เอกสารของตนเองให้กับหอจดหมายแห่งชาติเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไง แต่จริงเรื่องมัน ไม่ยากถึงขนาดนั้นเพราะ เรื่องในระบบราชการจำนวนมากมันเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวง นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา imaginative พอ นะเราก็จะ เดาได้ว่าไอ้เรื่องที่เรากำลังค้นอยู่นี้เนี่ย ใช่เป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคมแต่มันในขณะเดียวกันมันเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยด้วยเพราะฉะนั้นหลักฐานอันเดียวกันเนี่ย ใช่ไหมโดยปกติทั่วไปในการ ในการทำงานเอกสารเนี่ยมันจะมีก๊อปปี้ใช่ไหมมีสำเนาสองสามชุดมันสำเนาชุดหนึ่งมันอาจจะถูกส่งไปเก็บอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย แล้วกระทรวงมหาดไทยก็ยกเอกสารพวกนี้ให้กับหอจดหมายเหตุแห่งชาติแล้ว โอเคตรงนี้ผมความหมายผมคืออย่างนี้นะครับก็คือว่าการที่จะทำงานทางประวัติศาสตร์ ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลหลักฐานได้เนี่ยนักประวัติศาสตร์จะต้อง ต้อง ต้องเอ่อมีจินตนาการบนฐานของความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวระบบราชการถ้าเราหมายถึงพวกเอกสารราชการนะครับ นะอยู่ด้วยนะ ปัญหาที่สำคัญคือการเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ของหลักฐานหรือของตัวเอกสารนะหลักฐานเอกสารแต่ละประเภทแต่ละอย่างมันมีบริบททางประวัติศาสตร์ของมันซึ่งนักประวัติศาสตร์ต้องจะต้องเอ่อเข้าใจนะครับแล้วรวมไปถึงเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ของเนื้อหาในเอกสารด้วยนะครับ แน่นอนเนื้อหาแล้วก็รวมทั้งไอ้ตัว หลักฐานเอกสารเนี่ย ในแต่ละแต่ละ อันแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ มันไม่ มันมีนัยยะบางอย่างที่มันซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งที่นึกขึ้นมาได้ณขณะนี้แล้วเป็นตัวอย่างที่คิดว่าคลาสสิกมาก เพื่อเป็นการ จบนะครับการพูดของผม ในบ่ายวันนี้เนี่ย ก็คือ ในงานชิ้นหนึ่งของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับได้ยกตัวอย่างของการที่นักประวัติศาสตร์ จำนวนมากเนี่ยนะครับ อ่านหลักฐานประวัติศาสตร์แบบอาจารย์นิธิไม่ได้ใช้คำนี้นะครับแต่ถ้าถ้าจะให้ผมใช้คำที่ จะมาแทนความรู้สึกที่อาจารย์นิธิมีอยู่ก็คือใช้แบบซื่อบื้อเนี่ยนะ ก็คือการอธิบายว่าทำไม รัชกาลที่ห้าถึงปฏิรูปการปกครอง ใช่ไหมขึ้นมา โดยการตั้งกระทรวงทบวงกรมการปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปตัวระบบราชการอะไรเงี้ย อาจารย์นิธิบอกว่าเนี่ยลองไปอ่านหนังสือตำราประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทั้งหมด คำตอบมีปรากฏอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์เราว่า เหตุผลที่รัชกาลที่ห้าตัดสินใจนะครับทำสิ่งนี้ก็คือเพราะ เพื่อป้องกันการลุกรานหรือการตกเป็นเมืองขึ้นของมหาอำนาจตะวันตกนะซึ่งในขณะนั้นกำลังเนี่ยจ่อล้อมสยามประเทศอยู่ ทุกด้านใช่ไหม อาจารย์นิธิบอกทั้งหมดของคำอธิบายนี้มาจาก ใช่ไหมพระราชดำรัส ของรัชกาลที่ห้า ที่เป็นพระราชดำรัส อธิบาย เหตุผลความจำเป็นในการที่ต้องปฏิรูปการปกครอง ใช่ไหมประเด็นของอาจารย์นิธิคือว่าคุณกำลังเอา คำให้การของคนซึ่งมี ประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นโดยตรงมาเป็นเหตุผล ในคำอธิบาย ซึ่งไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าต้องเข้าใจว่าการปฏิรูปการปกครองของรัชกาลที่ห้าเนี่ย โดยแท้จริงแล้วมันกระทบกับผลประโยชน์ กระทบกับชีวิตของผู้คนนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงนะครับในชีวิตของผู้คนจำนวนมาก พูดอีกอย่างว่าสิ่งที่รัชกาลที่ห้ากำลังทำนี้เสี่ยง เป็นเป็นเรื่องซึ่งคอขาดบาดตาย เพราะฉะนั้นเพื่อจะกลบไม่ให้มันคอขาดบาดตายกลบให้คนซึ่งถูกกระทบ ในแง่ของผลประโยชน์ในแง่ของอำนาจให้เขายอมรับได้แบบเดียวกับที่อภิสิทธิ์กำลังทำอยู่ใช่ไหม ก็คือในการที่บอกว่าเอานะ เราต้องยอมปฏิรูปเพราะว่าเนี่ยดูสิ เวียดนามก็กลายเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสไปแล้วพม่าก็กลายเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษไปแล้วหัวเมืองมลายูทางใต้หลายหลายหัวเมืองก็กลายเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ปฏิรูปไม่ไม่เปลี่ยนแปลง เราก็จะกลายเป็นเหยื่อของมหาอำนาจตะวันตกรายต่อไปนะพูดอีกอย่างคือว่าการปฏิรูปของพระองค์เนี่ย ทั้งหมดทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราดำรงรักษาเอกราชหรืออธิปไตยต่อไปได้เพราะฉะนั้นเหตุผลของรัชกาลที่ห้าคำอธิบายของรัชกาลที่ห้าในที่นี้เนี่ยในแง่หนึ่งมันคือสิ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็น noble cause ก็คือว่าสาเหตุเป็นสาเหตุที่สูงส่งจำเป็นที่ทุกคนจะต้องเสียสละใช่ไหมเสื้อเหลืองก็อย่าต่อต้านมากนะพวกหลากสีหมอตรงหมอตุลก็ต้องเข้าใจนะคือถ้าเราไม่ทำงี้งี้ใช่ไหมบ้านเมืองก็จะชิบหายเลือดจะนองใช่ไหม แต่อาจารย์นิธิบอกว่า นี่ในแง่นี้เนี่ยในทางประวัติศาสตร์เราเรียกว่ามันเป็น fallacy คือ มันเป็นเรื่องซึ่งฟังไม่ขึ้นมันเป็นเรื่องซึ่ง ผิดใช่ไหมอาจารย์นิธิเสนอให้มองอีกแบบ ใช่ไหมบอกถ้าหากเราเข้าใจ ประวัติศาสตร์การเมืองไทย ทั้งหมด เราก็เข้าใจจะเข้าใจว่าทำไมรัชกาลที่ห้าถึงต้องปฏิรูปการปกครอง ใช่ไหม อาจารย์ที่ชี้ให้เห็นคืออาจารย์ที่อธิบายด้วยซับซ้อนมากกว่านี้เยอะนะแต่ว่าโดยสรุปง่ายๆคือว่า เฮ้ยมองย้อนกลับไปเอาแค่ต้นรัชสิทธิ์ก็พอ ประเด็นสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย คือการความขัดแย้งคือการแข่งขันกันระหว่าง กษัตริย์กับขุนนาง แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมา ขุนนางต่างหากที่มีอำนาจที่แท้จริง รัชกาลที่ห้าขึ้นมาครองราชย์ได้ไง ขุนนางตั้ง รัชกาลที่สี่ขึ้นมาครองครองราชย์ได้ไงขุนนางตั้ง รัชกาลที่สามขึ้นมาครองราชย์ได้ไงขุนนางตั้ง พูดง่ายบุญนาคทั้งหมดบุญนาค ตั้งกษัตริย์ ใช่ไหม อาจารย์ที่บอกไปอ่านจดหมายรัชกาลที่ห้าฉบับหนึ่ง ที่เขียนถึง วชิรุณหิตใช่ไหม สยามกุลราชกุมารพระองค์แรกใช่ไหมพี่ชายของสมภารตรีใช่ไหม รัชกาลที่ห้าขึ้นต้น ด้วยประโยคใช่ไหมที่หลายคนทราบเลยก็คือว่า เมื่อตอนพ่อ พ่อของพ่อ ตาย ใช่ไหมคือเมื่อตอนรัชกาลที่สี่ประชวรแล้วก็สวรรคต พระองค์เนี่ย มีความรู้สึกเหมือนกับโดดเดี่ยวคนเดียวอยู่ในโลก มีความรู้สึกเหมือนกับ ลูกไก่ที่อยู่ในกำมือที่ถ้าถูกบีบแรงหน่อยก็จะตาย ใช่ไหม เหมือนกับตะเกียงที่ น้ำมันกำลังจะหมดริบหรี่ริบหรี่ มองไปทางซ้ายญาติข้างพ่อก็ ไม่มีใครให้ดึงพารักมองไปทางขวาญาติข้างแม่ก็ยิ่งไปกันใหญ่เพื่อง่ายพระองค์นี้เหมือนกับ คนเดียวอยู่ท่ามกลางพายุ ร้ายแรง พูดอีกอย่างคือพระองค์รู้ตัวเลยว่าการเป็นกษัตริย์นี้ไม่มี อำนาจใดๆทั้งสิ้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์นิธิกำลังพูดณขณะนี้คือว่า ประเด็นของการปฏิรูปทางการเมืองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของ การต่อต้านจักรวรรดินิยมตะวันตกแต่มันคือการเมืองภายในของไทยโดยตรง และนั่นคือโอกาสเดียวที่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ใช่ไหมสามารถที่จะรวมอำนาจเข้ามา อยู่ในมือที่สถาบันพระมหากษัตริย์ หรือที่เราเรียกว่าการรวมศูนย์อำนาจทางการเมืองนะแล้วที่นำไปสู่การสถาปนา สมบูรณาญาสิทธิราชขึ้นมาได้ ใช่ไหมเพราะนี่คือความหมายของ สิ่งที่ผมพยายามจะพูดถึงก็คือบริบทของ เอกสารบริบทของตัวเนื้อหาของเอกสาร จดหมายที่รัชกาลที่ห้าเขียนถึงวชิรโลหิตใช่ไหมหลังจากสถาปนาเข้ามาเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกนะ คนเป็นล้านๆคนได้อ่าน ใช่ไหม พระบรมราชโองการแถลงบรมราชาธิบายว่าโดยการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คนเป็นล้านคนได้อ่านเพราะนักเรียน มหาลัยที่เรียนประวัติศาสตร์เกือบทุกคนต้องอ่าน ใช่ไหม แต่ถ้าไม่เข้าใจสิ่งซึ่งเรียกว่าบริบท หรือ ศัพท์อีกอันนึงเรียกว่า ความหมายที่อยู่ ใต้บรรทัดใช่ไหม มันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นหลักฐานประวัติศาสตร์มันนะครับทั้ง ก็คงจะจบนะครับ อย่างถ้วนๆเพียงแค่นี้แล้วขอให้อาจารย์ที่ใช้เวลาอาจารย์